เรื่องกรณี10รายชื่อเนี่ย
ค่ะ
การข่าวเดิมเนี่ยนะครับการข่าวที่มีอยู่ณเวลานี้เนี่ย ใน top five เนี่ยนะครับใครรอดก็ปาฏิหาริย์นะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับภายในสัปดาห์นี้อาจจะพรุ่งนี้มะรืนเนี่ย นะครับ จังหวัดภาคอีสานเนี่ย นะครับ จากกาฬสินธุ์หรือโคราชก่อนเท่านั้นเองเนี่ยตัวนะครับไม่รู้พรรคไหน แต่ว่า รอบนี้ยังไม่ใช่พรรคประชาชน
อืม
เรียงคิวใหม่แต่ไม่ใช่ว่าสองคนนั้นจะไม่มี แต่2 บวก 2เนี่ยนะครับ เป็น4จะถูกนำขยายผลอาจจะเป็น10นะครับแต่ว่าเป็นคนละเรื่องกับมูลฐาน10ที่เป็นตัวตั้ง
มาเพิ่ม
ก็ขยายผล
โอ้โห
นะครับขยายผลจาก2 บวก 2
คือ10นี่มีอยู่แล้ว
อืม อ่า
10คือหมายถึงว่า10ที่นะครับ top five ที่ผมบอก
อ่า
นี่ก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าไอ้2ก่อนกับ2 บวก 2เนี่ย
อืม
แล้วจะถูกนำขยายผล
อืม
นะครับไอ้นั่นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ซึ่งไม่ใช่แค่14ถูกไหมคะ
ก็นะครับคือของพรรคประชาชนยังเหลืออีก2ในบัญชีนี้
อ่า
แต่ว่า2 บวก 2เดิมเนี่ย นะครับเป็น4นึกออกไหมแต่จะถูกนำขยายผล
ค่ะ ไป10
นี่หมายถึงว่าเรียงเพราะว่ามันจะมีเส้นทางทางการเงินไปกันไปต่อ ส่วนนี้นะครับของพรรคอื่นๆก็ต้องแฟร์ๆว่าก็โดนหลายพรรค นะครับอย่างที่ผมบอกว่าโคราชกาฬสินธุ์ไม่รู้ว่าใครโดนสัปดาห์นี้
อืม
นะครับอาจจะมี1 ถึง 4 รายในสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์ต่อไปนั้นเนี่ยนะครับคือ นะครับเรื่องนี้เนี่ยคาดว่าคงจะปิดเกมกันก่อนสิ้นเดือน นะครับเพราะว่าไปลากในสัปดาห์สุดท้าย นะครับมันเจตนาเกินไป
อืม
นะครับมันชัดเกินไป
<laughs> จงแจ้งไป ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ มันก็ประเภทที่ว่า ท้ายที่สุดนั้นคนก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องกลั่นแกล้งกัน
อืม
นะครับมันก็ทั่วหน้าเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ไม่ได้มีข้อยกเว้น เพราะเนี่ยนะครับ การที่จะเปิดรายชื่อมันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับไม่ว่ากระทรวงดีหรือกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของตำรวจไซเบอร์ที่จะต้องไปขออนุมัติหมายจับกับศาล
อ่า
นะครับแล้วก็ ไปแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็จับกุม แล้วก็ หลังจากนั้นก็คัดค้านการประกัน ถ้ายึดตามแนวทาง2รายแรก
อืม
ของพรรคประชาชนเนี่ย ก็จะไม่ได้รับการประกันตัว
อืม
นะครับเส้นทางมันก็ไปตามข้อเท็จจริงมันไปอย่างนั้น เพราะว่าถ้าอยู่ดีๆมันพรรคเดียวเนี่ยมันก็ดูกระไรอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นชัยชนกเนี่ย นะครับเขาก็ออกมาอธิบายอย่างแฟร์ๆกันแล้วนะครับเพราะว่าข้อเท็จจริงก็เป็นไปตามที่ผมอธิบายนี่แหละว่าสัปดาห์นี้วันนี้ก็วันอังคารแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้พุธพฤหัสศุกร์ก็นั่งลุ้นกันแล้วกันว่าไปถึงใคร
อืม
เพราะนี่นะครับ เพราะกรณีในเคสจังหวัดตากเนี่ยที่ผมตามข่าวดูเนี่ยเขารู้ก่อนล่วงหน้า2 วัน
อื
นะครับจึงมานั่งรอให้ถูกจับที่กรุงเทพ ไม่รอให้ถูกจับในพื้นที่
แสดงว่าในขณะนี้ก็มีคนรู้ตัวแล้ว
มันก็น่าจะรู้สิผมก็ เรายังรู้เลยเจ้าตัวมันจะไม่รู้ก็บ้าแล้ว
มันมีทางออกไหมคะคุณจตุพรอย่างเช่นว่าก็รู้อยู่ว่าฉันนั่นแหละก็เลยอยากจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมโดยการเฟดหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้กระทบพรรคได้ในระยะนี้นะ
ก็เป็นข้อเสนอในส่วนพรรคประชาชนก็เคยเสนอเนี่ย
อ่า
ที่เป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อสามีของทนายแจมนะ
ค่ะ
นายตำรวจนะเขาบอกว่ายังมีอีก2หมายในพรรค
อืม
นะครับก็ควรที่จะแสดงความรับผิดชอบอย่าให้เป็นภาระกับพรรค
ค่ะ
นะครับและคนอื่นๆหลังจากนั้นก็โพสต์ก็ถูกลบไป
อืม อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยนะครับก็คือว่าปกติเนี่ย เราเวลาดูหนังไทยสมัยก่อนเนี่ย ตำรวจจะมาตอนจบ แต่ว่าพรรคการเมืองเนี่ยมาหลังแสดงความรับผิดชอบหลังตำรวจอีก คือหนังจบไปแล้วตำรวจมาตอนจบทุกครั้ง นะครับดูหนังไทยในสมัยก่อนพอตำได้จะจบตำรวจมาเฮ้กันทั้งโรงนะครับแต่ว่า
คือถ้าตำรวจช้าเนี่ยพรรคการเมืองช้ากว่าอีก
ก็นี่ไงก็ตำรวจมานี่จบแล้ว
ค่ะ
ในหนังโบราณเป็นอย่างนั้นหมดอะ
อืม
นะครับ พอตำรวจมาจัดการจับแล้วก็จะพักก็สวัสดีละ แต่ว่านะครับการแสดงความรับผิดชอบนี่หลังตำรวจอีกก็แปลความว่ามันหลังหนังจบอีก นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย ในตัวบุคคลณขณะนี้เขาย่อมที่จะระแคะระคาย เพราะนี่นะครับไม่มีใคร จะรู้ดีไปมากกว่าตัวเอง นะครับนี่ผมยกตัวอย่างว่าเคสนะครับเคสตากเนี่ย นะครับ
อืม
ซึ่งก็ผมถามกับคนที่เมืองตากเนี่ยนะครับที่รู้จักว่ารู้มาก่อน2
ค่ะ
วัน นะครับแต่ว่านี่นะครับพอมาถึงเหตุการณ์นี้เนี่ยเพื่อจะบอกว่า ไอ้นี่ก็แค่ระดับนี้นะ ยังไม่ระดับไอ้ที่ไอ้เฉินจื้อจะเปิด
อืม
ก็ขนาดไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับไอ้เคสแรกเนี่ยเคสแรกที่เขต33อ่ะวงเงิน 20,000 ล้านนะ
ค่ะ
แต่ว่าเชิญจื้อเนี่ยนะครับมันจะระดับขนาดไหนที่ไล่ลงมาเนี่ยซึ่งอาจจะมีสายสัมพันธ์เกี่ยวข้องโยงใยกับใครบ้าง ไม่รู้
อืม
แต่ว่านี่นะครับระดับกัมพูชาเนี่ย นะครับระดับ uncle เขาเนี่ย เขานะครับต้องเก็บข้อมูลครบถ้วนอยู่ในมือ นะครับเขาต้องได้ข้อมูลไม่ใช่หมายความว่า นะครับจีนไปรีด นะครับเพราะว่าทางนี้เขาเห็นสภาพ
ใช่ใช่
นะครับอาจจะเพิ่มเติมอะไรก็ตามเนี่ย เพราะฉะนั้นข้อมูลของกัมพูชาจะเป็นข้อมูลเดียวกับทางการจีน
อ่า
เห็นไหม คือผมว่านี่นะครับเรื่องนี้เนี่ย อาจจะมีการปฏิบัติการข่าวสาร นะครับคือไอ้ประเภทสงครามอาวุธที่จะได้มาใหม่ก็คง ยังเรียนรู้กันยังไม่ทันหรอก
อืม
นะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ทุกเรื่องมันเกิดได้กันแทบทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มาขยายความให้ฟังว่า นะครับหน้าที่การเปิดนั้นนะครับอย่างที่รัฐมนตรียุติธรรมบอกจะเปิดได้ไงผมก็มาติดคุกตอนแก่เพราะไม่ใช่หน้าที่
อืม
นะครับเพราะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ไซเบอร์นะครับที่ซึ่งไซเบอร์เขาก็ต้องรู้ดีที่สุด
ใช่ใช่
เหมือนพวกฆ่าตัดตอนนะครับ <laughs> แม่นยกเว้นว่าไอ้ทฤษฎีการฝากยิง
อืม
นะครับ เพราะว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับไม่มีอะไรที่ตำรวจไทย จะไม่รู้
กรณี10รายชื่อที่เกี่ยวกับ ความเทาเนี่ยค่ะคุณจตุพร ในกระบวนการทางกฎหมายว่ากันไปผลกระทบในทางการเมืองคะแนนนิยมรวมไปถึงการตัดสินใจของประชาชนคุณจตุพรมองว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหนคะ
คือมันกลายเป็นว่า อะไรวะ
อืม
คือการตัดสินใจของคนรอบนี้นะ มันสะสมมาตั้งแต่เรื่องไทยกัมพูชา
ค่ะ
เพียงแต่ว่าหลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมไม่มีใครเปิดเทปอังเคิลเลยเขาเห็นยังไม่ขึ้นเนี่ย
ใช่
อ
นึกอือกไหม
ม
หลายคนก็บอกทำไมพรรคนู้นไม่เปิดพรรคนี้ไม่เปิด
อืม
เขาก็เห็นว่ามันเขา ยังไม่ขึ้นเลย
ใช่
นะครับถ้าลองขึ้นมาที่หนึ่งวันนี้คลิปก็ว่อนกันทั้งบ้านทั้งเมืองละ
หมายถึงคะแนนนิยม
ถูกต้องก็คือหมายความว่า
ค่ะ
คือเขาก็
นึกว่าคนพูดยังไม่ขึ้นเวทีหาเสียง
มัน ไม่ใช่ก็คือหมายความว่ากระแส
ค่ะ กระแสยังไม่
คะแนนมันยังไม่ขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เขาไปทุบตัวรองใครมันจะบ้าทุบตัวรองกันไปเลือกตั้งก็ทุบตัวเต็งกันทั้งนั้น
อืม
นะครับนี่ก็ยังไม่เข้าฐานะตัวเต็งดีไม่ว่าเต็งหนึ่งเต็งสอง
อื
นะครับลำดับสามอยู่เพราะฉะนั้นคนก็นะครับพรรคการเมือง
ม
ก็ข้ามกันไปก่อน
อืม
ยกเว้นว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับในพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูง
ค่ะ
นะครับ ระหว่างพรรคเพื่อไทยสมมติว่าพรรคเพื่อไทยเป็นต่อ
อืม
ในสนามพื้นที่นั้นนะครับในคลิปอังเคิลเดี๋ยวก็ตาม
ใช่ใช่
นะครับ
อืม
แต่ว่าณขณะนี้เนี่ย นะครับภาพใหญ่นั้นเนี่ย ทุกคนมองข้ามเรื่องนี้เลย
อืม
นะครับเพราะว่า กระแสยังไม่เข้า พูดง่ายๆว่ายังไม่เข้าลู่ที่จะมาเป็นตัวเต็งมาเป็นคู่แข่งขัน
ค่ะ
นะครับทั้งที่ปราศัยคนเต็มนะครับสารพัดคลิป กันออกมาแต่ทางการเมืองมันนั่งนับกันได้
อืม
นะครับมือนะครับมือการเลือกตั้งมันมองเห็นกันหมด
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็ว่าเนี่ยอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเรื่องสถานการณ์เรื่องเทาที่มันออกมาเนี่ย ไอ้นี่ ก็ต้องคิดเหมือนกันว่ามันจะมีแรงกระชาก
อืม
การเมืองขนาดไหน นะครับ คือหมายความว่าถ้าคนจัดการเนี่ย เขาไม่ละเว้นแม้กระทั่งตัวนะครับคนในของตัวเองเนี่ย เห็นไหม ความยอมรับนับถือมันก็โดยปริยายนะ
ใช่อันนี้คะแนนมาเพิ่มนะ
เพิ่มคือหมายความว่าถ้าจัดการเฉพาะศัตรูเว้นตัวเองเนี่ย คนก็เห็นว่ามัน นะครับทำลายคู่แข่งขัน
อืม
แต่ไม่เว้นแม้กระทั่งคนในของตัวเองเนี่ย ไอ้นั่นเลยครับมันจะเป็นภาพปรากฏ
อ
อีกอืย่างหนึ่งในทางการเมืองรอบนี้
ม ซึ่งเราจะได้เห็นไหม
เห็นไหม
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยคือการเมืองมันต้อง เขาเรียกเวลาจัดการเรื่องแบบนี้มันต้องระมัดระวังความรู้สึกตีกลับนะ
อืม
เพราะว่านี่นะครับไอ้สองคนก่อนหน้านี้นะ จนมุมด้วยแทบจะพยานหลักฐานแทบจะ พรรคไม่ได้สู้เรื่องข้อเท็จจริงเลย
ใช่
ค่ะ
นะครับ พรรคก็สู้เพียงแค่เพิ่งรับรู้เพิ่งรับทราบพยายามตรวจสอบดีแล้ว นะครับและพบก็ให้ออกทันที
อืม
ซึ่งความจริงเขาก็ลาออกเขาเองนะ
ใช่
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมก็มองว่า ไม่ว่านี้นะครับจะโดนในเวลาไหนก็ตาม แต่ว่าเพื่อรักษาประโยชน์ ของประเทศชาติบ้านเมือง เพราะว่านี่นะครับบอกว่าบางคนเสนอกองเชียร์บางพรรคก็เสนอแปลกๆก็รอให้เลือกตั้งเสร็จก่อนสิ
อืม
เอ้า แล้วไปจับมันหลังจากนั้นก็เลือกตั้งซ่อมแล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ
เปลืองงบประมาณ
เรื่องอะไร ทีนี้เนี่ยนะครับ คือเทามันไม่มีข้อยกเว้น
อืม
ถ้าคุณรู้ว่าเป็นเทาเนี่ยคุณจะเข้ามาสมัครรับเลือกตั้งทำไมอ่ะ
อืม
เห็นไหมถ้าเกี่ยวข้อง กับคำเรียกว่าสแกมเมอร์ทั้งหลาย
ค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยฟอกเงินอาจจะมาจากยาเสพติดหรือการทุจริตคอร์รัปชัน
อ่า
นะครับคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ ไม่มีใครรู้ตัวดีเท่ากับตัวคุณแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีเข้าข่ายคุณสมบัตินั้นนะ คุณก็ย่อมจะรู้ว่าคุณไม่มีคุณสมบัติมาตั้งแต่ต้น